คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลพรุ่งนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวด สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมาถึงแล้วนะครับวันนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับส่องเลขทะเบียนสาวสุดอั้นคลอดลูกบนรถกู้ภัยครับก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่คุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดเกิดปวดท้องขณะนำส่งโรงพยาบาลทนไม่ไหวคลอดลูกบนรถเพจเฟซบุ๊กกู้ชีพคำขวางซึ่งเป็นศูนย์กู้ชีพเทศบาลตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้รับรายงานว่าเมื่อเวลาตีสองห้าสิบนาทีของวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสาม ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการให้เข้าให้ความช่วยเหลือสาวท้องแก่อายุประมาณ ยี่สิบหก ปีเกิดอาการเจ็บท้องคลอดลูกจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลขณะที่นำส่งโรงพยาบาลหญิงสาวปวดเบ่งอย่างแรงและทนไม่ไหวได้กำเนิดทารกน้อยบนรถฉุกเฉินครับเป็นเพศหญิงโดยเจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือทำคลอดก่อนนำตัวทั้งแม่และลูกส่งพักรักษายังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์ต่อไปครับท่านผู้ชมครับปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับได้ลูกสาวครับคอหวยก็ไม่พลาดครับส่องเลขทะเบียนรถกู้ภัยครับที่หญิงสาวคลอดลูกบนรถได้ลูกสาวครับมาแล้วกันแล้วครับคอหวยก็ได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคครับเลขทะเบียนรถกู้ภัยครับท่านผู้ชมครับเจ็ดแปดเก้าสามครับคอหวยก็ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ตุลาคม หกสาม ที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจ เฟซบุ๊ก กู้ชีพคำขวางครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ไปกับเลขทะเบียนรถ เจ็ดแปดเก้าสาม ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ